เนี่ยจะเป็นแพ็คขายของ <laughs> แพ็คขายของในแง่ของที่ว่า อันเนี้ยให้คิดว่ามันเป็นแพ็คที่มาพร้อมกับจะหมดไปกับไอตัวกิจกรรมครบรอบ 15 ปีนะครับ เริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่ 8 เนาะ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 1 กันยายน ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูไล่ๆกัน 1 คือ ผ่านการลบครับผม อย่าลืมเรามีผ่านการลบบทพิเศษอยู่ถูกไหมครับ อ่ะ ดังนั้นตรงนี้มันจะเป็นโอกาสดีของคุณนะว่า ถามว่าจะได้อะไรบ้าง 1 คือ พอคุณซื้อตัว Memory Maker ตัวนี้เนี่ย คุณจะได้ภารกิจมาครับ ภารกิจมันจะมีของรางวัลเป็นภารกิจXP คูณ5เนาะ 20 ภารกิจ ก็คือใช้ได้ 20 ครั้งนั่นเอง กำลังของเราสบุคคล 20 ชิ้น แล้วก็ไอตัวอะไรเขาเรียกว่า ชิ้นส่วนเนาะ ชิ้นส่วนของอุปกรณ์เนี่ยก็จะได้ 800 ชิ้น ดังนั้น แล้วก็คุณจะก็ได้ผลลดด้วย ผลลดเนี่ยก็จะมีค่าประสบการณ์เพียงพอที่จะฝึกความสามารถได้1ความสามารถนั่นเอง ทั้งหมดเนี้ยครับผมที่ว่ามาเนี่ยแล้วก็มีพวกราย พอซื้อมาแล้วเราจะได้ผลลดเลย จะได้ตัว ชุดแต่ง2มิติเลย แล้วก็มีตัว ลายตกแต่งเนี่ย Mountain View เนี่ย พูดง่ายๆคือว่าคุณลายตกแต่งนะไม่ใช่ลายพราง มัน ทั้งหมดนี้ในราคา 3,000 ทองอ่ะผมถือว่าคุ้ม แต่อันนี้แล้วแต่คนเพราะว่าจริงๆอ่ะเราต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณอ่ะ ต้อง มีความต้องการยังไง อันนี้หลักๆที่ผมมองนะ ที่ดีเจ๋งๆเลยอ่ะ มันคือภารกิจคูณ5แล้วก็กำลังสำรองส่วนบุคคล เพราะกำลังส่วนบุคคลคุณเอาไปบูสต์พวก ผมไม่แน่ใจว่ามันแจกเป็นอะไรบ้าง แต่ว่า มันก็อย่างว่าเนาะก็เครดิต ผมไม่แน่ใจจะมีเครดิตไหม แต่ว่าแค่เพิ่มไอ้ตัว ค่าประสบการณ์ค่าการผ่อนรถอะไรอย่างนี้ มันผมว่ามันก็คุ้มแล้วอะไม่ต้องถึงเครดิต ถ้าได้เครดิตดียิ่งดีเลย แต่คุณอาจจะต้องไปดูรายละเอียดด้านในไส้ในอีกทีหนึ่งเนาะว่าภารกิจมันเป็นยังไง ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีบอกไหม โอเค พอเรามาดูกันแล้วอะปรากฏเขามีบอก ภารกิจมันจะได้อะไรบ้างที่ว่า20 ชิ้นอะเป็นเครดิตหมดเลย นั่นหมายความว่าแล้วมันเป็นลำดับขั้นด้วยนะ ก็คือว่า แบ่งเป็น part หมายถึงว่าคุณจะได้ของมาเลยอะล็อตหนึ่งทีล็อตทีล็อตไม่ใช่ว่าจะต้องทำเสร็จทั้งหมดถึงจะได้ของทั้งหมดถูกปะ คือเนี่ยคือที่คุณซื้อนะ คุณจะได้3อันนี้มาก่อน แล้วก็ได้ภารกิจชุดภารกิจให้กับไอ้3อันนี้มา ต้องทำแบบไล่ไปเรื่อยๆ แล้วภารกิจอะครับผม แค่ 10อันดับแรก ในทีมของคุณโดย XP สองตาก็พอ รวมแล้ว6ตา ถ้าทำต่อกันนะ6ตา ถือว่าง่ายแล้วก็ 3,000 ทองไม่ได้ทุเรศเลยครับ เพราะว่าบวกเครดิตมัน 50% นี่ครึ่งหนึ่งบวกมาครึ่งหนึ่งก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ Jack of all Trade Bundle ตัวนี้จะให้ของก็จะให้ผลลดเหมือนกัน แล้วภารกิจเราไปดูภารกิจกันเนาะ ภารกิจโดยรวมแล้วว่าจะให้ตัวพันอันนี้ใช้พันธบัตร500ใบ500ฉบับ ภารกิจคูณ5 20ภารกิจคูณ5 25ภารกิจเนาะ แล้วก็จะมีพวกคู่มือการฝึกภาษาการฝึกหรืออะไรพวกเนี้ย อันเนี้ย โอ้โฮ ผมถือว่าโอเคเลยนะ มันน่าจะเป็นแบบที่ว่า ใช้กับพลรสชาติไหนก็ได้อะครับ มันจะมีใช้กับรสชาติไหนก็ได้ ผมว่าจะหมายถึงว่าใช้ปุ๊บ XP ไปให้ทุกคนเลย เท่ากันกับ อันนี้ก็คือว่าจะให้แค่คนเดียว ตึ้ง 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 ของภารกิจ4กับภารกิจ5เนี่ยจะส่งไปให้แค่คนเดียว แต่ใช้กับ แต่จริงๆอะระบบคนรถอะครับผมเปลี่ยนไปเยอะแล้ว ดังนั้น XP เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือว่ามันเอาไปลงกับตัว ความสามารถหมดเลยอยู่แล้วแหละ ประมาณนี้ นี่เนาะ แล้วก็จะมีตัว ชุดสินค้าที่เป็นตัว ST66 นะครับ อันนี้มันก็เป็นรถพรีเมียมที่อยู่ดีก็โผล่มาเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมอาจจะได้เล่นโชว์ มีเวลาซื้ออยู่แต่ว่าแพ็กเกจก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูราคา คือแพ็กเกจก็จะมีตัวรถล้วน เอ้ยตัวรถแบบล้วนๆเลย แล้วก็มีตัวที่แถม พลรถมีแถมของต่างๆด้วย แล้วก็มีที่พลรถ3 skill อะไรเงี้ย ก็มีให้3 skill นะครับผมไม่ใช่บอกว่ามี zero skill นะ ถ้ามีความสามารถที่ศูนย์เนี่ย อันนั้นน่ะ คือของเด็ดจริง ส่วนมีความต้องการเพียงพอฝึกได้ความสามารถ เอ้ย ขอโทษ ฝึกได้3ความสามารถเนี่ย มันก็ไม่ได้ทุเรศนะ แต่ว่า มันความหมายจะต่างกันเนาะ ในระยะยาวความหมายจะต่างกัน แพ็กเกจนะครับผม แพ็กเกจนี่ก็คือ ราคาอยู่ที่ 1,400 เอ้ย ผมตีไป 1,500 แล้วกัน ก็ถือว่าคุ้ม ก็ถือว่าถ้าถามผมอ่ะ คือถ้าเกิดราคาพรีเมียม รถพรีเมียม tier 8มาอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นราคาปกติมาตรฐานทั่วไปเลยครับ ส่วน อันนี้เนาะ อันนี้ยังวางขายอยู่ถึงวันที่31นะ แต่อันเนี้ย โปเจโต้ รถอิตาลีเนาะ ที่ตัวรถนิยมเลยเนี่ย ก็หมดเขตไปแล้ว แต่ว่า เนี่ยครับ คือกิจกรรมครบรอบอะมันจะมีวางขายของอะไรที่มันของเด็ดๆหรือของใหม่ๆ มาเลยอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็หมดไปแล้ว คราวนี้คือวีคแรก เดี๋ยววีคต่อไปประกาศแล้วมั้ง เนี่ย E75 TS Tiger Mouse ที่บางคนนี่การ Tiger Mouse นี่ซื้อได้ ในตัวเกมราคา 13,000 เนี่ยมันก็วนมาคือแต่คือถ้าเกิดคุณเทียบกับมูลค่าผมคิดว่า ถ้าบางคนอ่ะมองเงี้ยว่า ฉันไปไล่เปิดกล่อง อาจจะต้องลองเทียบมูลค่าดูเนาะผมไม่แน่ใจว่ากล่องณเวลานั้นผมจำไม่ได้ละว่ากล่องเวลานั้นอ่ะมันเท่าไหร่แต่คุณลองเทียบมูลค่าดูซึ่งผมคิดว่าการที่เราเปิดกล่องอ่ะบางทีมันก็ได้ของอย่างอื่นด้วยไงแต่อันนี้ก็คือ ล้วนๆล้วนๆถ้าคุณมีทองตุนไว้โอเคเนี่ยคุณลองมาซื้อรถพวกนี้ได้แต่ก็เราก็บอกไม่ได้ไงว่าเนี่ยเห็นไหมว่า หลายคัน ก็เป็นรถที่ต้องซื้อด้วยเงินจริง เนาะส่วนนี้ใช้ทองซื้อทองก็มาจากเงินจริงได้แต่บางคนถ้าเล่นกิจกรรมต่างๆมันก็จะมีทองเก็บสะสมไว้เยอะอยู่พอสมควร นั่นเอง นี่ไวเพล่าก็เอามาขายเป็นทอง ไอ59ก็เอามาขายเป็นทองครับพี่อยู่เนี้ยไอ59ขายแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวทองนะหมายถึงว่าตัวธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าขายเป็นราคาทองละเมื่อก่อนหายากหาเย็นนะ <laughs> ที่ขายแล้ว แล้วก็จะมีพวก ข้อเสนอของที่เป็นตัวชุดตกแต่ง3มิติเนาะ รูปแบบ3มิติใช้คำให้ตรงกับตัวเกมแล้วกันนี่ราคาก็ตามนี้เลยเผื่อใครแบบเอ้ยพลาดตัวไหนไป หรือว่าจะซื้อดักทางมันไว้ก็ดีนะครับ <laughs> ดักทางไม่ให้มันไปออกในตรงไหนนะในกล่องต่างๆ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือหมดเขตไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรา รอมันข้อเสนอแต่ว่าเราก็รู้ไว้กันมาก็ได้ครับผมว่าเนี่ย มันมีมาอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยลองดูฮะ รูปแบบ2มิติก็มีแต่รูปแบบ2มิติมันไม่ได้ฟิกอยู่แล้วเนาะว่าต้องใช้กับรถคันไหนอันนี้ก็ซื้อไปแบบว่า มันก็จะเป็น พวกลายที่เป็นพวกแผนที่หรืออะไรพวกเนี้ย เมื่อก่อนผมเคยบ้าซื้ออยู่ ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้กองไว้ แล้วก็ มีข้อเสนอเป็นตัวคู่มือฝึกสากล คู่ฝึกสากลถ้าเราเข้าใจไม่ผิดคือมันจะให้ คือมัน ผมไม่ได้ผมจำผิดหรือเปล่าแต่ว่า มันจะส่งให้แค่คนเดียวนะหมายถึงเราต้องเลือกกดใช้เอาว่าจะกดใช้กับคนไหนแล้วคนนั้นจะได้ 20,000 ก็ได้ 250,000 นี่ต้องลองเช็คดู ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่า คือต้องบอกก่อนคู่มือการฝึกหรืออะไรไอ้พวกเราสารการฝึกอะไรพวกเนี้ยมันจะมีแบบที่กดใช้แล้วให้แค่คนเดียวกับกดใช้แล้วให้ทั้งคันมันเลยต้องระวังตรงนี้ครับบางคนเข้าใจผิดซื้อผิดไปมันก็เดี๋ยวจะไปนอยกันเปล่าๆ มีชุดของที่เป็นตัวพลรถฮาโลวีนด้วย 2021 นะครับผมที่เป็นหน้ากากเนี่ย คือเราก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆอะ ข่าวเนี้ยผมทำข่าวนี้ช้าไปเพราะว่ามันหมดไปแล้วแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสนอบางอย่างที่มันยังไม่หมดเนาะแต่ก็ยังซื้อได้เรื่อยๆถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าถ้าเกิดใครที่ตั้งไข่ นะครับผมต้องการเก็บสะสมของอะไรงี้ไว้เพื่อใช้อนาคตอะไรอย่างเงี้ย ของที่เป็นชุดภารกิจต่างๆเนี่ยก็โอเคเลยนะ เอาไว้ใช้งานได้ผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าผู้เล่นเก่าบางทีคุณอาจจะมีของพวกนี้ตุนไว้พอสมควรแล้วแหละอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นภารกิจคูณ5ก็ รถก็ครบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ย้ำว่าอันเนี้ยมันเป็นชุด ข้อเสนอ Battle Pass ก็จริงแต่ไม่ได้มีพวกคะแนน Battle Pass คะแนนแบบผ่านการลบให้เลยนะ อันนี้ต้องระวังเพราะว่าบางคนอย่าเข้าใจผิดว่าเอ้ย บอกว่าเป็นชุด สำหรับไอตัวแบบผ่านการลบผมซื้อเลยเพราะว่าจะได้ทำเสร็จเร็วๆคนละชุดกันนะครับคุณต้องไปหาชุดที่มันแจ้งชัดเจนว่ามีของรางวัลเป็นแต้มบัตรผ่านการลบนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าอันนี้จะช่วยให้เข้าใจเรื่องข้อเสนอมากขึ้นแล้วก็ให้คุณสามารถรับมือได้ในสัปดาห์ถัดไปหรือว่า ดูแนวโน้มว่า ถ้าปีหน้าปีที่16มันจะกลับมาในรูปแบบไหนมีของอะไรบ้างจะได้เดาๆกันไว้แล้วก็เตรียมของเตรียมทองเตรียมเงินเตรียมเงินเอาไว้นั่นแหละในช่วงนี้เช่นเดือนสิงหาคมนะครับผมเราต้องเตรียมตังไว้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้เตรียมพร้อมกันได้ครับผมสวัสดีครับ